สวัสดีครับผม วันนี้เป็นเวลาประเทศไทยประมาณ 4 ทุ่มครึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่า อ้าว แล้วไม่ ส่งรายชื่อมารับโปสการ์ดกันเหรอ ใช่ครับผม
อ่า
มันได้เวลาส่งแล้วครับผม ส่งโปสการ์ดมาได้แล้วนะฮะที่เดิมที่ gift@lg10daysinkorea.com นะครับผม 10 คนที่ได้รับไปเนี่ย เราจะใช้วิธีการ random คือการสุ่มเพราะฉะนั้นจะส่งช้าส่งเร็วก็มีสิทธิ์เท่ากันนะฮะตอนนี้คุณจะเหลือเวลาแค่ชั่วโมงครึ่ง ถือว่าเป็นการเรียกว่ามันต้องแข่งแย่งชิงดีกันแล้วแหละเพราะว่าเหลือเวลากันน้อยมาก
<laughs> วันนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่ากับโปสการ์ดของเรา
วันนี้มีความพิเศษมากๆครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราได้ไป สวนสนุกเอเวอร์แลนด์กันแล้วก็ได้ไปถ่ายรูปสติ๊กเกอร์มาด้วยนะฮะ
ใช่แล้วเราก็ <laughs>
ให้น้องแอร์เป็นคนเล่าต่อ
ก็ถ่ายปุริคุระเราก็จะแปะลงไปบนโปสการ์ดของทุกคน
อืม
แล้ววันนี้นะคะทุก3 วันเราจะมีรางวัลใหญ่ใช่ไหมวันนี้เรามีรางวัลใหญ่
ใช่ ชิ้นที่สองนะฮะ
คำถามก็คือ วันแรกเลยนะ ที่เรามาถึงใช่ไหมก็คือพี่โบเนี่ยได้ทำ mission อันแรกก็คือไปยืนเต้น แล้วก็มีคุณลุงคนแก่ที่เป็นอาจารย์เนี่ยขึ้นมาเต้นด้วย
อืม
อยากถามว่าถนนนั้นคือถนนอะไร คนแรกนะคะ ที่ตอบมาพร้อมชื่อและที่อยู่
อืม
รับไปเลยของขวัญวันนี้
อืม ซึ่งผมยังไม่บอกแล้วกันว่าจะเป็นอะไรนะฮะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะโชว์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันเจ๋งและมันน่ารักขนาดไหนนะครับ ก็รอติดตามแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมส่งมาเยอะๆที่ช่องทางเดียวกันนะฮะ gift gift@lg10daysinkorea.com นะฮะ ส่วนคืนนี้ใครจะนอนแล้วก็ฝันดี
ค่ะ
ส่วนใครยังไม่นอนเดี๋ยวไปเจอกันที่พักของเราแล้วกันนะครับ
นี่อะไรอ่ะ
ของเพื่อนผมเองครับ
ถามคู่กันเลยทีเดียว คาเฟ่ที่นี่ลากเนาะ
ใช่
วิ